เราคนจนและจะต้องทนและอยู่โดยและผู้เดียวได้ ถึงจะตายกับประทัง ลำพังตน โอนาถวาสนานี่หรือโชคชะตาของมนุษย์ โอนาถวาสนาและนี่หรือโชคชะตาของมนุษย์ ไม่มีที่สิ้นสุดยอมระแวง นานไปทุกแห่ง ไม่เหมือนน้ำใจพระสุคตและต่อสะพลรักทุกคนตัวหน้า ท่านไม่เคยว่าใคร เลยกลับลาแล้วพ่อแม่นี่กันแน่นักหน้า รอคอยซี่กันจะมา จะกลับมาแก่เอ้ย นำมาเอินหน้าบาทแล้วตั้งนาคไม่กล้าใครแล้วมุ่งไปวัดอวดใจนะเลื่อนนอง ในวันนั้น แล้วมุ่งไปวัดอวดใจ ในวันนั้น เธอเลี้ยวซ้ายและขวา กะเลี้ยวหน้าและหลัง ไม่รอยจางนายเอ้ย กะบุกะก้าวไปอง บุกะก้าวไปอง น้องสีกาญจนา ยามบุกก้าวปะดง น้ำต้องสนานง แต่เดินมาองเดียว ก็เดินมาองเดียว ฟังเสียงจานี่ จานี่มันก็กอง จานี่ไม่รอง กูราน้องเสียวเสียว กูราน้องเสียวเสียว นอกจากนี้น้อง จานี่นางตัวเดียว มันไม่มีกูเดียว แล้วเมื่อเราเปล่าไกล แล้วเมื่อเราเปล่าไกล ศรีกาญจนานักบุญแห่งพุทธศาสนา ด้วยจิตใจศรัทธาภาษาพระอันแท้จริงขณะนี้ก็เดินทางไปแล้วครับไปวัดหัวไทรแห่งอำเภอหัวไทร ไปในงานปลงศพ กัตตโส นำเงิน5 บาทไปโมทนา ด้วยศรัทธาของนักบุญ และเธอจะไปฟังพระสวดอภิธรรม7 คัมภีร์และตลอดถึง พระคุณเจ้าจะ เทศนาธรรม ขณะนี้บุกป่ามหาภัยมาแล้วครับ แล้วไปอำเภอหัวไทร ด้วยใจศรัทธาของนักบุญ แห่งพุทธศาสนา เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรในนิทานเรื่องนี้ ท่านผู้ชมที่เคารพคุณหนูที่รักสนใจโปรดติดตามต่อไปครับ คุณผู้ชมครับ ต่อมาท่านผู้ชมที่เคารพ ท่านจะพบกับฟ้าชายวงสุริยาพร้อมด้วยยาชราในเท่งในนุ้ย ในสำนักอาจารย์ผู้เรืองเพศ เช้าวันนี้ก็มีเรื่องราวที่จะปรึกษาหารือกัน และเป็นเรื่องสำคัญซะด้วย สำคัญอย่างไร ท่านผู้ชมที่เคารพจะรับทราบรายละเอียดต่อไปครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็กลับมาถึงอาวาสและพระฤาษีกับผู้ที่มีมนต์เวท มาเดกาตา นามฤาษีแล้วกันสปานิประจีปานิกัลยาผู้เป็นศิษย์ ให้รวมจิตใจ นามจีล้อแล้วติดแก่ซ่อนและอยู่ป่าผักแต่พ่อแม่และที่รัก ปีหนุ่ยหน้ามาตัดไฟปีหน้า ท่านอาจารย์ในนำพาให้หนูนี่มาอยู่ซะเลย แล้วตั้งใจสอนให้เพียร ให้เรียนวิชา รู้ดำดินน้อยเดินดินน้อยนะน้อง รู้ดำดินแล้วแล้วเดินดินน้อยนี่อ้อน้อยน้อยเลย นี่ละปลิวแอน แล้วอยู่มาพระวงศ์สุริยานี่พระกุมารจากสิ้นการกรจนา ไงพระตานี วังจะเรียนแล้ววิชาแล้วตอนนี้แล้วกับดาบทแล้วเกินกำหนดไม่กลับหลัง ไม่กลับอย่างกรุงศรีปีนะ นี่พระวงศ์สุริยาและพระจักรีได้ขึ้นใจเทวี จนใหญ่แก่ในมีครัน ได้มีตอง2 เดือน แล้วขึ้นกับวงศรี ปีบาว ได้มีตองแล้วสอง นี่ยายแกรู้ดี ว่าพี่วงจะนี่จ้า พี่วงค่ะ วงสยาคว้าใจคุณรับปากรับคำ ไม่แก่ แล้วล่ะลูกในของคุณ คุณขืนใจยายแล้วยายก็มีท้อง2 เดือนเวรกรรมอย่างนี้ก็ไม่รู้ คืนนั้นฝนตกชุกหนาวจัด เราไปค้างคืนที่กุฏิยายแล้วก็ขืนใจยายโดยลืมตัว เราไม่นึกเลยว่ายายมันจะมีท้องมีครรภ์มีมารหัวขนทำไมเราอายคนอย่างนี้แย่แล้วเรา เวรกรรมจริงๆอับอายแย่ พี่หนุ่ยค่ะพี่หนูหนุ่ยใช่ยายแท่งใช่ยายแควด ปล่อยขึ้นตึ้งนะ ยายแควด ยายแควดน้องเต้ายายเต็ด ยายแควดยายเต็ด มันเป็นนะพี่น้องก็เป็นนะ ปันเพื่อยาย พี่หนุ่ย ใช่อะ พี่หนุ่ยยังไม่ทราบเหรอปันเพื่อ วงศยานายของคุณนั่น ขืนใจยายยายมีท้อง2 เดือนฮะ ไอ้ไรแกขึ้นตู้ไม่นึกกินรวบ เจ้าพ่อมายืนกินรวบอยู่ข้างล่างเราดิ ไปโอ้ม นี่ยายออกใช้หนองวงแล้วมึง ก็ลองถามสิเป็นความจริง คืนนั้นฝนตกชุกหนาวจัด วงศยาคว้าชายไปค้างคืนที่กุฏิยาย ความหนาวมันเกิดความใคร่ วงศยาก็ไปกอดไปจูบแล้วก็ น่วมยายอะ ในวัดในว่าไอ้เถง แลกกันมันน่าควังดิคำว่าวัดนี่รู้เรียกกันก็มาวัดความดีมาวัดความรู้ไม่จะมาวัดความรู้ไม่จะมาวัดความชั่ว รู้ได้เป็นแค่นี้ตา นี่แล้วก็เรียกว่าวัดวัดเราเลยหลบ มาวัดความดี การศึกษามาวัดธรรมโมวัดธรรมะ ไม่จะมาวัดมือ แลกกันมัน อาตมาแหลงดีแล้ว ไอ้เตงแรงมันผลทันช่วงเราเจ้า อาตมาแกแรงดีนี่ก้องท่านสมุทรวง แต่ น่ากลัวแหละจริง ลองถามพี่วงสินี่เป็นความจริงใหญ่ความจริงอ่ะ อย่าเม็ดตะวันนั้น แล้วน้องวงนี่เป็นท่านรุ่งเกียรติจะท่อมเกียรติท่อมท่านะ มารักกับยายแกทิศวัด มดน้ำมันตะวันนั้นดับเครื่องรุ่นลงคู่ มดน้ำมันดับเครื่องรุ่นลงคู่แล้ววายใส่บนโน้นหนกกีเพื่อนเลย ไอ้เพื่อนวิ่งซ้อดวก ซ้อดวก ลองถามที่พี่หนุ่ย
เอ๊ะว่าใช่ วงสุริยา
ทำไมครับพี่หนุ่ย
ตามที่ยายพูดนี่เป็นความจริง
พี่หนุ่ยด่าว่าผมเถอะ คนเราทำผิดไปแล้วทำคืนไม่ได้ใช่ไหม
โทษและทำผิดและทำคืนไม่ได้ แล้วใช่
ผมได้ขืนใจยายจริงๆแล้วยายก็ มีท้องจริงนี่ ผมไม่นึกไม่ขวัญว่ายายแก่มันจะมีท้องขึ้นมาได้เพราะแก่แล้ว
โอ้ ไอ้ป่นนั้นไม่ใช่น้ำคลองที่เล่า กันใส่กันไอ้พุงเผือนกับปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปองแหละ รับรองแล้วป่นนั้นนั่นมองประตูได้ ปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปองมองตุกได้ แล้วแรงเพลินลอยพี่นี่ เพลินลอยพี่นี่ แรงมือกว่าอย่าแรงดีว่าพี่ไม่แรงดีว่า แรงไปช้ำใจดัวพี่ฮ่า กันร้องเพลงเหรอ ในลองให้รอดที่ตายถาวรเนี่ย แม่เอ้ยแม่ ผมไม่นึกเลยว่าเหตุการณ์ปนี้เกิดขึ้นในวัดนี้ อิต้อย นี่ เป็นความจริง ความจริงครับแม่เอ้ย และที่อาจารย์ก็ไม่รู้เรื่อง กลับเมืองที่นี้พอกระโกรธแม่กระโทษประชาชน ข้าราชการก็เสียใจที่ กว่าใช่มาศึกษาด้านวิชาตำราไสยศาสตร์หรือวิชาสงคราม อิต้อย หมดน้ำมัน ดับเครื่องรุลคู่แล้ว เรือผ่อนนั้น พี่หนุ่ยครับผมสารภาพความจริงแล้วความจริงแหละครับ มานี่หน่อยพี่ ใช่ครับ พี่หนุ่ยครับ คืออย่างนี้ปัดหรือให้พี่หนุ่ยรับแทนผมเถอะ รับแทนหรือคือว่ายายแก่นะเมียคุณลูกในท้องนะ เป็นลูกของคุณยายผมอายคนเนี่ยอ่อนหน้า ร้อยเลยน้องวง อย่าลืมโบราณว่าไว้แล้วว่าใครเจ็บใครร้องใครท้องใครเกิด ใครตัวไหนใครตัวนั้นแหละตาใครก็คนนั้นแหละรับกรรมใครอาบน้ำคนนั้นแหละพาเปียก เพื่อ เราเป็นทหารก็ตามใจอย่างรักเกียรติลูกผู้ชาย ไม่เอานี่ พี่หนุ่ยใจดำใจดำใจแดงไม่รู้อะเท่งมานี่หน่อยซอย มานี่ ซอยนี่ช่วยรับทีแต่ว่าเพื่อว่ายายแก่เมียคุณลูกในท้องเป็นลูกคุณยายผมอายคนนี่อ๋อน่าหัน ชายลูกสูบร่วมเลยต้องให้เพื่อน ที่ครานี้เจราบีกูแล้ว ไอ้ร้อยก็มาแลกกันรถเครื่องกำพลื้อเหรอ เก้ร้อยแล้วเหรอ ว่าเกียร์แย่งลูกเกียร์ น้ำมันจระบีออกแฟลต แล้วมันแล่งไปออกเล่เพลแล้วพี่นี่ น้ำมันจระบี ออกจากลูกเฮียไหนเนี่ย พี่หนุ่ย แล้วพี่เท่งก็ใจดำที่สุด เฮ้อ กลุ้มใจ มั่วตัวมั่วตัว ชับมั่วตัว ไม่รู้จะทำยังไง หนุ่ยเนี่ยก็ใจดำทั้งนั้นวงค่ะ พี่วงรับสักดีๆเถอะ ไม่ยายแก่นะเมียคุณแล้วแหละลูกในท้องเป็นลูกคุณ พี่วง ใช่ พี่วงคะ ไม่รู้จะรับอย่างไรอายแย่แล้วเรา เฮ้น้องวงมานี่แล้ว รำแล้ว ยายที่จะให้ไม่รำเตี้ยไอ้คนที่สั้นตูดเผือนรำแล้ว ได้ดูจริงน้องเรา เอาแต่เพลง กูทราบเมานี่วันนั้น แล้วเมาเพื่อเล่าแต่จานไม้ข้าววัดว่าแกไม้ข้าวไปกินมาแต่อื่นเลย ผมจำได้เป็นเลย กูทิ้งแล้วหรอตาลาย เล่นหัวไปเด็กเจ้า เอียดแม่เด็กกี่โก้ตักลอดลอดต่อง เมื่อให้เมาเสร็จแล้ว ใช่อะเสร็จเลยเหรอ พอ เสร็จแล้วเหรอ เรียกว่าลุงเต็งยัวงัดยัวงัดเนี่ย ไอ้ไรยัวงัดภาษาอังกฤษเต็มเลยมวกฐาน ว้า ไอ้เต็งเราโมตึงอังกฤษเดี๋ยวลูก ท่านแรกเป็นตะมังเหรอแรกได้ทุกภาษาเลยนะเต็งเนี่ยเที่ยวแล้วไปเล็บประเทศอเมริกาไม่ได้แรงไปผ่อน ไม่ได้แรง แค่กระแลงจับพุดมึงนี่แรงแค่กูแรงแค่แหละได้ ไปปัตตานีแค่หยิกตีแหลนก็รถไม่ตัน แรงเพื่อแค่ไปหยิกตีเดี๋ยวพอเห็นแค่ชายว่ามึงดาลูโลดาลูโล พอเห็นแค่กิ้งว่ามึงฮาลูลี่ฮาลูลี่